เกตนี่เดี๋ยว มึงจะไปหาน้องคนนั้นเขาอีกทีเมื่อไหร่
น้องเขาชื่อมะยม
เออนั่นแหละมึงจะไปหาเขาอีกทีเมื่อไหร่กูจะฝากของไว้เพื่อนเขาหน่อยได้ปะ ฝากบอกเขาด้วย กูคิดถึงเขามาก
แต่นี่มันยังไม่เคยเจอเขานะเว้ย
เออเฮ้ยกูรู้สึกผูกพันกับน้องเขานะเว้ย
ผูกพันเลยเหรอวะ
วันที่โลกเหวี่ยงก็มาคู่ฉัน แม้ว่าสองเราไม่เคยพบกัน ฉันก็รู้สึกและเธอก็รู้สึกดีๆแบบฉัน ดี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 
เข็มกลัดรูปหัวใจ
นาทีเนี้ยผู้ชายคนนี้ เขาคลั่งเธอมาก
พูดจริงพูดเล่น
อดใจไม่ไหว เฝ้ารอ วันที่จะได้พบกัน วันแห่งความสุข วันแห่งความฝันที่ฉันจะได้เห็นหน้าเธอ ดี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  ดีดีดี ดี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  มึงต้องทำอะไรสักอย่างเลยเกดกูอยากเจอน้องเขาอะ
อันเดอร์ ว่าน้องเขาอยากเจอมึงเหมือนกันวะ
อดใจไม่ไหว เฝ้ารอ วันที่จะได้พบกัน วันแห่งความสุข วันแห่งความฝัน ที่ฉันจะได้เห็นหน้าเธอ